วันนี้วันอาทิตย์นะมีสอบอารมณ์ทั้งหลายกลุ่ม วันนี้กับพรุ่งนี้นะ พรุ่งนี้นี่แทนวันเสาร์ที่ผ่านมาที่เราไม่ได้ส่งอารมณ์กัน ช่วงนี้พระก็สอบนักธรรมกันนะ โทนักธรรมเอก ธรรมตรีสอบกันหมดแล้วนะ ก่อนออกพรรษานะ ทำไมต้องสอบก่อนออกพรรษาเพราะว่าเดี๋ยวจะไม่เหลือพระอยู่ให้สอบ เดี๋ยวสึกหมด นะ เมื่อก่อนนี้ออกพรรษาไปแล้วต้องจะสอบนะธรรมตรี เดี๋ยวนี้โลกมันเปลี่ยนนะสังคมพระก็เปลี่ยนด้วย นะเดี๋ยวนี้เราก็มีพระอะไรประหลาดประหลาดมากขึ้นเห็นข่าวพระ ทุกวันช่วงนี้นะ อย่างที่บอกว่าพระดีๆเขาก็ไม่เอาไปออกข่าวหรอก จริงพระที่ทำดีมีเยอะนะ ที่ทำท่านทำงานเพื่อสังคมอยู่ เยอะแยะนะเหมือนกับโยมทั่วไปนั่นแหละนะ เราก็เห็นข่าวโน้นข่าวนี้ข่าวไม่ดีออกมาทุกวัน เป็นกระแส นานๆจะมีกระแสคนดีโผล่มาสักคนหนึ่งอะไรเงี้ยนะแต่ก็จะอยู่ไม่นานนะนะนี่เป็นเรื่องธรรมดา มันบางทีเราจะเอามาตรฐาน ของคนโดยมาก นะมาเป็นตัววัดไม่ได้พูดง่ายๆคือ นะประชาธิปไตย นะ บางทีก็ใช้ไม่ได้กับกับบางเรื่องนะ บางทีไอ้ความคิดความเชื่อของคนหมู่มากเนี่ยจะบอกว่าอันนั้นถูกต้องเพราะเป็นประชาธิปไตยบางทีก็ไม่ใช่ โดยเฉพาะคนยุคนี้นะ นะเราไม่เชื่อเรื่องของศาสนาทุกศาสนาโดนหมดนะไม่ใช่เฉพาะพุทธนะ เด็กรุ่นใหม่ๆก็ไม่เชื่อเรื่องของศาสนา โดยเฉพาะเจนเจน ซี เจน แซด ที่เป็นกันอยู่ตอนนี้นะ นะพอเราถูกคนที่ในยุคก่อนเจน X เจน Y อะไรเลี้ยงดูมาคนรุ่นนั้น ลำบากมากกว่านี้พอถึงคนยุคนี้ก็กลายเป็นว่า ก็สปอยลูกหลานกันอย่างเต็มที่บางทีเป็นอย่างนั้นพอเจนต่อไปก็จะจะอีกคนละเรื่องละ นะ เพราะในยุคสมัยที่มันเปลี่ยนแปลงเนี่ยมันก็จะเห็นว่ามันทำให้ ให้พฤติกรรมของคนก็เปลี่ยน นะซึ่งก็ไม่ใช่เรื่องแปลกอะไรเพราะนี่คือกฎของไตรลักษณ์นะ อนิจจังทุกขังอนัตตา อันนี้เป็นธรรมชาติอยู่อย่างนี้อยู่แล้ว มันคนเจนนี้อาจจะบอกว่าทำงาน ไม่ค่อยมีความอดทน เลาะแหละโลเล่อะไรอย่างเงี้ยนะก็ว่าไปนะไม่ได้คนในเจนเดียวกันบางทีก็ ไม่ยอมรับรับไม่ได้นะโดยเฉพาะคนที่เขาตั้งใจทำงานทำการเนี่ยนะ มีคนที่ถูกตามใจมามากก็จะสาหัสหน่อย นะเดี๋ยวไม่ต้องอะไรมากเดี๋ยวนี้เด็ก รุ่นใหม่ๆเรียนมหาวิทยาลัย พ่อแม่ให้ตังค์ใช้เดือนละหมื่นห้าหมื่นหกเช่าหอพักให้อยู่ อย่างดีนี่นะ จบไปแล้วทำงานได้เงินเดือนหมื่นสองหมื่นสาม <laughs> อยู่ไม่ได้รู้สึกว่าลำบากเกาะพ่อแม่กินสบายกว่าอย่างเงี้ย ถามว่าโทษเด็กได้ไหมโทษไม่ได้ก็ต้องโทษผู้ใหญ่ เราเลี้ยงเข้ามาอย่างนั้นเราสปอยเข้ามาอย่างนั้นอยากได้อะไรก็ได้ รวดเร็วทันใจอะไรเงี้ยนะ นะพอยุคต่อไปก็จะไม่ใช่อย่างนี้ละเพราะอะไรเพราะโลกมันลำบากมากขึ้นแล้ว นะ มันก็จะหมุนหมุนกลับไปเป็นวงจรเดิมเหมือนกับ นะ ยุคเก่าๆที่เราเคยเจอมาพ่อแม่อยากเรียนใจจะขาดไม่มีโอกาสได้เรียนต้องทำไร่ไถนาเนี่ยสมัยก่อนโน้นใช่ไหม นะ กว่าจะเรียนจบมาได้เลือดตาแทบกระเด็นอย่างนี้นะ นะพอเรียนจบแล้วก็มีหน้ามีตามีงานมีการ ที่ดีทำเป็นเหมือนตัวแทนของหมู่บ้านอะไรเงี้ย นะสมัยก่อนเป็นอย่างนั้นจริงๆนะ ทั้งตระกูลมีคนจบปริญญาตรีอยู่คนเดียวอย่างนี้บางทีเดี๋ยวนี้ปริญญาตรีปริญญาโทเกลื่อนกลาดไปหมด นะ ทุกข์มากกว่าเดิมทีนี้ ตกงานมากกว่าเดิมเนี่ยแปลกไหม นะคนยุคใหม่เป็นงั้น ฉลาดมากกว่าเดิมนะแต่ทุกข์มากกว่าเดิมด้วยนะ นะนี่คือเรื่องของสังคม นะเพราะในวัฏจักรพวกนี้มันก็จะหมุนวนอย่างเงี้ย นะทีนี้ถ้าเราไปดูในเชิงของพุทธก็จะเห็นว่า นะพระเจ้าก็ทำนายมีพุทธทำนายอะไรไว้พวกพวกนี้ไว้เยอะแยะไปหมด คนรุ่นต่อๆไปอายุ ก็จะมีลูกมีผัวแต่อายุสิบขวบเงี้ยนะ อายุเมื่อกี้ขวบก็ตายจากโลกนี้ไปแล้วอะไรเงี้ย มันเหมือนสมัยยุคหินไหม หรือเราศึกษาพุทธประวัติสมัยก่อนนะ นะหรือแม้กระทั่งเดี๋ยวนี้ก็ยังมีนะในอินเดียในบังกลาเทศในเนปาล เด็กผู้หญิงถูกจับแต่งงานแต่อายุเจ็ดแปดขวบอย่างเงี้ยนะ นะ สิบสี่สิบห้าขวบแต่งงานกันแล้วอย่างเงี้ยนะสมัยก่อน รุ่นพ่อแม่ปู่ย่าตายายเราก็เป็นอย่างนั้นบางที อายุไม่มากเท่าไหร่นักสิบเจ็ดสิบแปดนี่มีมีลูกหลายคนแล้วบางที นะ กว่าจะตายนี่มีลูกเป็นเป็นโหลนะตั้งทีมฟุตบอลได้ นะแปลว่าอะไรแปลว่าก็แต่งงานแต่อายุยังน้อยอยู่ในวัยเจริญพันธุ์นะ แต่นี้ยุคสมัยก็เปลี่ยนไปเรื่อยๆจนกระทั่งว่ารุ่นนี้ไม่มีใครอยากแต่งแล้วหรือแต่งก็ไม่อยากมีลูกแล้วอย่างเงี้ย นี่โลกเปลี่ยน นี่คือสังคม นี่คือวัฏจักรคือความเปลี่ยนแปลงพลวัตของสังคมมันเป็นอยู่อย่างนี้ นะ อันนี้กฎไตรลักษณ์นี่มันแสดงตัวอยู่ตลอดเวลาอยู่อย่างเงี้ยเพียงแต่ว่าเราเห็นมันไหมแค่นั้นเอง นะถ้าเราสังเกตดู โลกที่มันกำลังเป็นไปอยู่เนี่ยเราก็จะยอมรับได้ว่าอ๋อโลกมันเป็นอยู่อย่างนี้แหละ นะ ดีในความหมายของสังคมยุคหนึ่งก็อาจจะกลายเป็นเรื่องปกติของสังคมยุคนี้อะไรเงี้ยเราสังเกตไหม งานมากชู้หลายผัวหลายเมียสมัยก่อนนี่เป็นเรื่องรับไม่ได้ในสังคมเดี๋ยวนี้กลายเป็นเรื่องปกติ มันไม่ต่างหรอกนะสังคมพระสังคมโยม นะ พอกรอกในช่องของ มีอาชีพอะไรอาชีพนักบวชนี่เดี๋ยว นะอาชีพนักบวชเป็นยังไงก็ก็เหมือนอาชีพอื่นๆนะหลายคนก็จะวิพากษ์วิจารณ์อย่างนั้นนะอาชีพนักบวชก็เหมือนกับอาชีพอื่นนั่นแหละ ก็ทำมาหากิน ไปตามเรื่องนะวันนี้ไปกินนิมนต์ได้ตังค์มาเท่าไหร่อย่างเงี้ย นะก็ว่าไปนะ แต่ถ้าเกิดว่า เรามีตัวหนึ่งนะที่พระเจ้าใช้ว่าตัวสัมมาอาชีวะนะ สัมมาชีวะของพระกับสัมมาชีวะของโยมนี่ต่างกันเยอะนะ ต่างตรงไหน นะประกอบการประกอบอาชีพของของพระนี่ เราไม่เรามีอะไรเป็นเป็นตัววัดอย่างเช่น นะ การไม่ ไม่อ้างเลสนะฉันใช้สำนวนอะไรพวกนี้นะฮะ การไม่แสดงนัยยะอะไรให้โยมเข้าใจว่าอยากได้นู่นได้นี่อะไรถ้าใครไปแสดงนัยยะอะไรพวกนี้ขึ้นมาแม้จะไม่ได้เอ่ยปากขอด้วยวาจา นะก็ปรับอาบัติเอาไว้อย่างนี้เป็นต้น นะ นี่เป็นสัมมาชีวะนะ นะเพราะในตัวสัมมาชีวะของพระนี่ละเอียดลึกซึ้งของโยมเยอะ นะ แปลว่าอะไรแปลว่าพระเจ้าเน้นไปถึงสภาพจิตภายในนะ ที่เราทำอะไรแล้วทำด้วยความโลภเนี่ยโลภโมโทสันหวังประโยชน์ให้เกิดขึ้นแก่ตัวเอง โดยการอ้างเลสอะไรก็แล้วขึ้นมาสักอย่างหนึ่งก็แล้วแต่นะ เพื่อให้โยมได้รับรู้ว่าข้าพเจ้าต้องการสิ่งโน้นสิ่งนี้นะอย่างนี้นะ นี่ก็ถือว่า เป็นอาบัติแล้วสำหรับพระเนี่ยนะ นะ บ่งบอกว่าเวลาพระเจ้าสอนพระนี่ ทรงเน้นไปถึงเรื่องของภายในด้วยนะที่จริงทั้งพระทั้งโยมนั่นแหละนะ แต่ของพระอาจจะมีรายละเอียดอะไรเยอะกว่าหรือแม้กระทั่ง พระวินัยบางข้ออย่างเช่นดื่มสุราอย่างเงี้ย ต่อให้ไม่มีเจตนาก็ปรับอาบัติไว้เพราะป้องกันไม่ให้สังคมสงฆ์เสื่อมเสีย เดี๋ยวนี้ยังเห็นเป็นข่าวนะบางทีทั้งวัด ตรวจฉี่เจอสีม่วงหมดทั้งวัดเลยเหลือเจ้าวาดหลวงปู่อยู่องค์เดียว จับสึกทั้งวัดอย่างเงี้ยนะ นะ ถามว่ามีเจตนาไหมยังไงมันก็มี นะ เพราะฉะนั้นนี่เป็นเรื่องที่ มีความละเอียดลึกซึ้งอยู่ในนั้น ท่านก็ให้ไปสังเกตดูตัวเอง นะอันนี้อาจจะพูดอ้อมจักรวาลไปหน่อยนะแต่ว่าโยมลองไปดูตัวเองแล้วกันว่า ไอ้ตัวมายาสาไถในใจของเราเนี่ยบางทีมันมีข้ออ้างนะเวลาเราจะประพฤติดีปฏิบัติชอบอะไรสักอย่างเรามักจะมีข้ออ้างสารพัด อ้างว่า เพราะเหตุโน้นอ้างว่าเพราะเหตุนี้ไม่อะไรมาก นะที่เราเห็นกันอยู่เนี่ยนะในในวัดเราก็เห็นกันอยู่นี่แหละ <laughs> มีข้ออ้าง อ้างว่าเหนื่อยนักอ้างว่าร้อนนักอ้างว่าง่วงนัก นะอ้างว่าอะไรก็แล้วแต่ที่เราเห็นในที่ปฏิบัติที่เราเรียนมานะ เรื่องของคนขี้เกียจเนี่ยนะอ้างว่า จะต้องไปสอบอย่างเงี้ย <laughs> ก็เลยไม่มาทำวัดสวดมนต์อย่างงี้นะ อันนี้ข้ออ้าง ทีนี้มายาสาไถอย่างเงี้ยมันมีอยู่ในใจของเราเวลาเราจะปฏิบัติจะนั่งสมาธิก็อ้างว่าวันนี้เหนื่อยแล้วพอนอนดีกว่า ง่วงแล้วนอนดีกว่า สารพัดจะอ้าง นะอันนี้ไม่ได้ว่าใครนะเพียงแต่ว่าพูดให้ฟังเฉยๆว่าให้เราลองไปสังเกตดูมายาสาไถในจิตของเราสิ นะเฮ้ยใครๆก็ทำกันเหมือนจะแปลกตรงไหนเลยแม้จะรู้ว่าไม่ดีอย่างเงี้ยนะ นะใครๆก็ทำกันอย่างเงี้ยไอ้ เที่ยวสุมหัวนินทาว่าร้ายคนอื่นใครๆก็ทำกัน เราเห็นว่าเป็นเรื่องปกติวิพากษ์วิจารณ์ด่าคนโน้นด่าคนนี้ด่ารัฐบาล ด่าในหลวงอะไรก็ว่ากันไปนะที่เราเห็นอยู่ทุกวัน ใครๆก็ทำกันคนรุ่นใหม่แล้วยุคใหม่แล้วอะไรก็ว่าไป หารู้ไหมว่าเรากำลังทำลายตัวเองด้วยข้ออ้างอะไรพวกนี้แหละนะ ความขี้เกียจความมักง่าย ความเห็นแก่ตัว ถ้าพูดภาษาพระง่ายๆคือด้วยอำนาจของโลภะโทสะโมหะนั่นแหละที่มันกำลังก่อให้เกิดมายาสาไถในจิตของเรา นะ ตัก ไม่ค่อยได้ตักบาตรเลยตื่นไม่ค่อยทัน โยมอ้างนะ โอ้ให้มาตื่นตีสี่นั่งสมาธิไม่ไหวโยมตายแน่ ในข้ออ้าง โอ้แอร์ไม่มีร้อนนั่งสมาธิไม่ไหว คือมันสามารถที่จะอ้างได้ทุกเรื่องสำหรับที่จะทำความดีแปลกไหมแต่ถ้าจะทำอะไรไม่ดีนะไม่ค่อยจะมีข้ออ้าง นะมันมักจะเป็นอย่างนั้น มาเราลองสำรวจตรวจสอบดูตัวเองเถอะ อย่างเมื่อวานนี้ ไอ้ทิศ ก็เป็นลูกศิษย์นะปฏิบัติมานานแล้วนะฮะ เวลากลับบ้าน ที่บอกจะไปดูแลแม่ ซึ่งอายุมากแล้ว ก็เลยเตือนสติไปว่าฉันเห็นมาเยอะแล้วไอ้พวกสึกไปดูแลแม่เนี่ย สึกไปทีไรเห็นดูแลเมียทุกทีเลย <laughs> นะ สึกไปไม่นานเดี๋ยวก็ได้เมียเดี๋ยวก็ไปอยู่กับเมียดูแลเมียเดี๋ยวทีนี้ ดูแลแม่ดูแลพ่อเห็นอ้างกันจังเลยอย่างเงี้ยนะ ระวังนะ อย่าอย่าไปเป็นอย่างนั้นอะไรเงี้ย เนี่ยพวกเราก็เหมือนกันนะ ที่จะสึกนี่เพราะอะไร นะ จะไปเลี้ยงหลานเฮ้ยใครเขาก็ทำกันเหมือนจะแปลกตรงไหนเลย นะ จะไป ดูแลสวน <laughs> คิดว่าจะได้ดูแลจริงๆอ่ะ จะอยู่อีกกี่ปีเราก็จะตายจากโลกนี้ไปแล้วจะดูแลอะไรนักหนาห่วงอะไรนักหนา นะที่จริงไอ้การพระเนี่ยมันฝึกให้เรารู้จัก พราก การมาอยู่วัดอย่างเงี้ยไม่ว่าจะพระจะโยมนะ ให้เราได้ได้รู้จักการพลัดพรากจากกันตั้งแต่วันเนี้ยนะฮะเพราะอะไรเพราะเรามาอยู่วันนี้เราก็ไม่ได้สนิทชิดเชื้อกันนะคบค้าสมาคมกันแบบหลวมๆร้อยพ่อพันแม่อยู่ร่วมกัน มีน้ำใจเอื้อเฟื้อต่อกันแต่ไม่ผูกพันลึกซึ้งเหมือนญาติพี่น้องนะ นะ มีอะไรก็ดูแลกันไปตามมีตามเกิดนี่แหละนะฮะ นะ ฝึกได้ฝึกฝึกพลัดพรากไปบ้างตอนนี้นะ อยู่บ้านเป็นอย่างนั้นได้ไหมไม่มีทางหันไปไหนก็ของกูทั้งนั้นไอ้นั่นก็ของกูเนี่ยของกูไอ้นั่นก็หมากูไอ้นี่ก็แมวกูบ้านกูรถกูมันไม่มีทางเลย นะที่จะฝึกได้มันยากมากนะ มันลองไปดูตัวเองนะ อ่ะเดี๋ยวเราสวดมนต์ทำวัดก่อนเวลาสิบนาทีนะ